ความสำเร็จของ Commodore 64 ที่เปิดตัวในปี 1982 สู่เครื่องเกม C64 Mini ในปี 2017 ล่าสุด 8BitDo ได้นำ DNA ของเครื่อง Commodore 64 กลับมาอีกครั้งในคีย์บอร์ดรุ่นนี้ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเรามาแกะกล่องคีย์บอร์ดรุ่นนี้กันเลยดีกว่านะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอชมเลยว่ากล่องทำมาสวยมาก จริงๆคีย์บอร์ดรุ่นนี้มีหลายธีมนะครับ จะมีรุ่นที่เป็นสี Famicom ด้วย แต่ว่าผมอะเลือกรุ่นที่เป็นธีมสี Commodore 64 มา ก็จะเป็นสีแบบเทาๆอย่างเงี้ยแหละ คลาสสิกคลาสสิกหน่อย ด้านข้างก็จะบอกนะครับว่าในกล่องมีอะไรให้มาบ้าง สังเกตว่า จะมีปุ่ม Super Button แล้วก็มีจอยสติ๊กให้มาด้วยนะครับอันนี้คืออันเดียวกันนะ คืออันนี้มองด้านบนและอันนี้มองด้านข้างเฉยๆ คีย์บอร์ดรุ่นนี้มี 87 คีย์นะครับ ทำจาก ABS รองรับ Hot Swap เชื่อมต่อได้ทั้ง Wi-Fi Bluetooth แล้วก็ผ่านพอร์ต USB-C ตัวสวิตช์เป็น Mechanical นะครับ แล้วก็ตัวปุ่มสามารถตั้งค่าได้ ตัวนี้ก็เป็นสเปคเบื้องต้นคร่าวๆนะครับ อย่างรุ่นก็เป็น 85 HA ชาร์จแบตเตอรี่ผ่านไฟ 5 โวลต์ 1 แอมป์ก็ USB ธรรมดานี่แหละ สายเคเบิลที่เขาให้มาจะยาว 1.8 เมตรนะครับ ขนาดเท่านี้เลย น้ำหนักอยู่ที่ 1,050 กรัมเท่านั้น ก็ประมาณกิโลนึงอะแหละ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เป็นสีของรุ่นที่ผมได้มา C64 Edition ก็คือ Commodore 64อะแหละ ด้านหลังเรียบๆนะครับ ไม่มีอะไร เปิดมาก็เจอกับคีย์บอร์ดแบบนี้เลย สีออกแนวโทนเทาๆน้ำตาลน้ำตาลนะ สวยมาก พอเรายกคีย์บอร์ดขึ้นมานะครับ ด้านล่างก็จะมีคู่มือ อันนี้ก็จะเป็นแนะนำการใช้งานเบื้องต้นนะครับ เนี่ย ก็จะเริ่มจากวิธีประกอบจอยสติ๊ก ปุ่มอะไรพวกนี้ คู่มือผมไม่อ่านให้ฟังนะ แผ่นนี้ก็จะบอกคีย์ลัดคร่าวๆนะครับ ตามนี้เลย ต้องบอกก่อนว่าคีย์บอร์ดตัวนี้ไม่รองรับ Mac นะ คือใช้กับ Mac ได้แต่ว่าไอ้พวกฟังก์ชันแบบเพิ่มเสียงลดเสียงปรับความสว่างอะไรพวกนี้จะกดไม่ได้นะครับ ใต้กล่องก็จะมีอยู่ของแถมมาคืออันนี้ ไอ้ตัวนี้เนี่ย ก็คือตัวจอยสติ๊กนะครับ เราต้องประกอบเข้าไปเองแบบนี้ เนี่ย ก็ยกได้นะครับ ใช้งานได้จริงนะ อีกอันนึงก็คือปุ่มนะครับ Super Button กดและคลิกดี จริงๆเขามีสติกเกอร์ให้มาด้วยนะ แต่ว่าสติกเกอร์ผมให้น้องไปแล้วนะครับ สติกเกอร์แบบ Ctrl C Ctrl V เป็นสติกเกอร์เท่ๆอ่ะ เอาไว้แปะปุ่มได้ แต่ผมไม่แปะนะครับ ชอบแบบเรียบๆมากกว่า ในกล่องก็จะมีให้เท่านี้เลยนะครับ แล้วก็ในคลิปนี้เนี่ย ผมจะซื้ออุปกรณ์เสริมของมันมาอีกตัวหนึ่ง คือคีย์บอร์ดรุ่นนี้ เป็นแบบ 87 คีย์ใช่ไหมมันจะไม่มีปุ่ม numpad ใช่ไหมครับ แต่ว่าผมอ่ะเป็นคนที่ใช้ทำงานแล้วต้องพิมพ์ตัวเลขบ่อยมาก ผมก็เลยซื้อตัวอุปกรณ์เสริมมาด้วย ก็คืออันนี้นะครับ เดี๋ยวแกะต่อเนื่องไปเลย อันนี้เขาขายแยกนะ ก็จะเป็น 8BitDo Retro 18 Mechanical Numpad เดี๋ยวแกะให้ดูด้วยเลย มันออกแบบมาให้เป็นทีมเดียวกันใช้งานคู่กันได้นะครับ ก็มีคู่มือให้มาเหมือนกัน แต่คู่มือช่างมันเนาะ นี่ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น numpad แหละ แต่ว่าความพิเศษคือมันเป็นเครื่องคิดเลขด้วยนะ ต้องกดเปิดก่อนนะครับ เนี่ยแล้วก็คิดเลขได้ ก็มีปุ่มเหมือนเครื่องคิดเลขเลยแหละ มีหารคูณลบบวกนะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่ได้ใช้โหมดเครื่องคิดเลขมันก็เป็นปุ่ม numpad ธรรมดาเลย โอเค ถัดไปเดี๋ยวเรามาดูดีไซน์ของมันกันดีกว่า สำหรับดีไซน์ของคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกเลยตัวนี้จะทำธีมแบบ Commodore 64 แถบตรงนี้ก็จะทำเหมือน Commodore เลยนะครับ แต่ว่าแน่นอนว่าโลโก้จะเป็น 8BitDo นะ ตรงนี้จะมีสวิตช์สำหรับเปลี่ยนโหมดนะครับ ตรงกลางคือ Off แล้วก็มีบลูทูธกับ Wi-Fi ตรงนี้ใช้หมุน volume เพิ่มลดเสียงได้นะครับ อันนี้เป็นคีย์ลัดนะ เอาไว้เชื่อมต่อ Wi-Fi ปุ่มลัดแล้วก็โปรไฟล์นะครับ ส่วนตัวสวิตช์ที่คีย์บอร์ดรุ่นนี้ใช้ต้องบอกก่อนว่าของเดิมจะเป็น white switch นะครับของคาย กดแล้วเสียงมันจะประมาณนี้แหละ เสียงมันจะคลิกๆหน่อยนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมได้ถอดสวิตช์เปลี่ยนหมดทุกตัวแล้วนะ คือผมเปลี่ยนเป็น Silent Switch นะครับ เพราะว่าผมอยากให้มันเงียบ เนี่ยมันก็จะเงียบๆ แต่ของเดิมมันจะเป็นเสียงดังนะครับ คลิกๆ บอกก่อนนะครับว่าคีย์บอร์ดรุ่นนี้จะไม่มีไฟลอดตามปุ่มนะครับ ไฟจะมีแค่ตรงนี้เลย เป็นเลทบอกสถานะว่าคีย์บอร์ดเปิดอยู่แค่นั้นเอง layout ปุ่มก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ ดูด้านหลังกันบ้าง คีย์บอร์ดรุ่นนี้ไม่มีขานะ ไม่สามารถปรับระดับได้ จะมีแค่นี้แหละ 8BitDo แล้วตัวนี้เป็น dongle เอาไว้ต่อ Wi-Fi นะครับ เป็นแม่เหล็กด้วยนะ มันจะแบบติดเข้าไปเลยง่ายๆ ไม่ต้องกลัวหายแน่นอน เนี่ย ดึงนิดเดียวมันก็ดูดติดกลับเข้าไปแล้ว ด้านบน จะมีพอร์ตให้มานะครับ4พอร์ตแล้วก็ช่อง USB-C อันนี้เอาไว้ชาร์จนะครับหรือว่าต่อตรงไอ้รูนี้เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากัน ตัวคีย์บอร์ดก็ประมาณนี้ ทีนี้มาดูตัว numpad กันหน่อย numpad จะมีจอด้านบนตรงนี้นะครับที่เมื่อกี้ผมก็ลองกดให้ดูแล้วแหละคือมันเป็นเครื่องคิดเลขได้นะครับ4 5 6 บวก 2แล้วกันนะ เห็นนะมันก็เป็นเครื่องคิดเลขได้ แล้วก็มีปุ่มลัดเหมือนกันว่าจะต่อผ่าน Wi-Fi หรือ Bluetooth ก็มี dongle ให้มาเหมือนกันนะครับเป็นแม่เหล็กเช่นเดียวกันเลย ตัวปุ่มอันนี้ก็จริงๆก็เป็น White Switch ของค่ายเช่นเดียวกับคีย์บอร์ดนะครับกดแล้วดังคลิกๆกันแหละแต่ผมก็เปลี่ยนเป็น Silent Switch เช่นกัน แล้วก็จะไม่มีไฟเหมือนกับคีย์บอร์ดนะครับไฟจะมีแค่ตรงนี้นะเล็กๆมองเห็นปะแต่ผมลองปิดเนี่ยปิดมันก็จะดับไปเล็กมากอันนี้ก็บอกแบตเตอรี่คงเหลือนะครับ ในการใช้งานคู่กันเนี่ยถ้าเราเอามาวางติดกันนะตรงนี้มันจะมีแม่เหล็กด้วยนะเห็นนะ มันจะดึงดูดเข้าหากันตลอดเวลา แต่ก็ไม่ได้ดูดแรงนะครับเอาจริงๆ เวลาใช้งานถ้าเลื่อนนิดหน่อยมันก็ดีดออกจากกันละแต่มันก็เป็นแม่เหล็กนะครับ เวลาใช้งานจริงก็จะประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูตัวอันนี้กันบ้าง ไอ้ตรงนี้จะเป็นอุปกรณ์เสริมของคีย์บอร์ดรุ่นนี้นะครับ จะไม่ต่อก็ได้นะหรือต่อก็ได้เวลาต่อก็ง่ายๆเลย เนี่ย จะอยู่ตรงนี้นะครับเราก็แค่เอามาเสียบ ปึ๊บ ไอ้ปุ่มนี้ก็เช่นกันก็เอามาเสียบ แค่นี้ เวลาใช้งานมันก็จะอยู่ท่าประมาณนี้นะครับ เนี่ยเหมือนเวลาเราเล่นเกมอ่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแม่เหล็กด้วยนะ เนี่ยดูดก็จะติดนะครับ เห็นนะปึ๊บ แม่เหล็กจะมีแค่ด้านเดียวนะครับคือฝั่งนี้เลยนะ ผมลองแล้ว ติดได้ด้านเดียวนะครับ คือท่านี้ BA ไอ้ปุ่มตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถตั้งคีย์ลัดได้หมดเลยนะอยากให้เป็นปุ่มอะไรก็ได้หรือจะเป็น combo ก็ได้นะครับเช่น Ctrl C Ctrl V ก็ตั้งค่าได้หมดนะครับแล้วแต่ว่าเราจะ mapping เลย วัสดุของไอ้ปุ่มเสริมตรงนี้จะ ดีกว่าคีย์บอร์ดนะ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาไม่ใช้วัสดุเดียวกัน คือไอ้คีย์บอร์ดอันนี้เป็นพลาสติกนะครับ ไอ้ตัวเครื่องคิดเลขก็เหมือนกันนะ เป็นพลาสติกเหมือนกัน ในขณะที่อันเนี้ยเหมือนจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ ก็อันนี้จะ ดูหรูกว่า พูดกันตรงๆเลย ซึ่งการที่ไอ้คีย์บอร์ดกับ numpad เป็นพลาสติกสำหรับผมก็ถือเป็นข้อเสียนิดนึงนะ เพราะว่าไอ้คีย์บอร์ดตัวนี้ กับไอ้เนี่ยราคาก็ไม่ถูกนะครับ ตัวนี้ประมาณ 3,000 กว่า ตัวนี้ก็1,000 กว่า รวมกันทั้งหมดเนี่ยทั้งกองเนี่ยมันจะประมาณ 5,000 กว่าเกือบ 6,000 นะครับ ซึ่งในราคานี้เนี่ยเราสามารถหาซื้อ custom keyboard ที่ตัวกรอบ body เป็นอลูมิเนียมได้นะ แต่ว่าทาง 8BitDo เขาให้เป็นพลาสติกมา แต่ก็ต้องยอมรับว่าพลาสติกที่เขาใช้ก็ดูคุณภาพดีนะครับ เนี่ย ไม่ได้แย่นะ โอเค เดี๋ยวเราไปลองต่อใช้งานจริงกัน สำหรับการใช้งานคีย์บอร์ดรุ่นนี้ก็ปกติเลยครับ เหมือนคีย์บอร์ดธรรมดาทั่วไปเลย เราก็พิมพ์งานปกติเลย แต่ที่จะมาแนะนำคือไอ้ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมขยับที่มันก่อนแล้วกันนะ อ่ะผมขอพาดสายไว้อย่างนี้เลยแล้วกันนะครับ คือเราสามารถตั้งปุ่มลัดได้ทั้งหมดอย่างเงี้ย6ปุ่ม 6 ปุ่มมีอะไรมั่งก็คือขึ้นลงซ้ายขวา แล้วก็ปุ่มนี้นะครับ อย่างละปุ่ม วิธีตั้งปุ่มก็ง่ายมากนะครับ เป็นแบบ on the fly เลย เราไม่จำเป็นต้องใช้ซอฟต์แวร์นะครับ อย่างเช่นสมมุติผมต้องการให้ปุ่มนี้เป็นปุ่ม copy Ctrl C ใช่ไหม ผมก็แค่กดปุ่มนี้นะครับบนคีย์บอร์ด มันจะกระพริบขึ้นมาใช่ไหม แล้วเราก็กด Ctrl C แล้วกดปุ่มนี้ปุ๊บ สังเกตว่าไฟตรงนี้มันจะหายไปละ ถ้าเรากดอันเนี้ยมันจะเป็น Ctrl C ละอ่ะลองอีกอันนึงเป็นอันนี้เป็น Ctrl V ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ กดปุ่มนี้ Ctrl V กดปุ๊บ จบ อันนี้เป็น Ctrl C Ctrl V ละง่ายมาก ทีนี้สมมุติเวลาเล่นเกมนะครับ เกมส่วนใหญ่มันก็จะเป็น WSAD ใช่ไหมการควบคุมทิศทางหรือไม่ก็ปุ่ม cursor ทีนี้สมมุติเกมที่ผมเล่นเนี่ย ใช้ WSAD ในการนำทางใช่ไหมผมก็กดปุ๊บ W ขึ้น กดใหม่ S ลง A ซ้าย D ขวา อ่ะแค่นี้เองครับ เดี๋ยวมาลองดูว่าจะเป็นยังไง ก็มาลองใช้งานกันดู อย่างเกมเนี้ยเราจะเคลื่อนที่ด้วยการใช้ปุ่ม WSAD ใช่ไหมครับ อันนี้ผมก็แมปปุ่ม WSAD มาที่ไอ้นี่เรียบร้อยแล้ว ก็เนี่ย เห็นไหมเราก็ใช้อันนี้เดินได้เลย feel ในการเล่นมันก็จะดีกว่านะครับ เหมือนเล่นเกม arcade เลย เดี๋ยวผมลองเล่นอีกสักเกมให้ดูแล้วกันด้วยคีย์บอร์ดตัวนี้ ก็ประมาณนี้ถือว่าใช้เล่นเกมสนุกทีเดียวเป็นกิมมิคที่น่าสนใจมากสำหรับคีย์บอร์ดรุ่นนี้นะครับใครที่สนใจคีย์บอร์ดรุ่นนี้ผมก็ใส่ลิงก์สั่งซื้อไว้ให้แล้วในช่อง description นะครับเข้าไปกดสั่งซื้อกันได้เลยชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องของผมให้ด้วยนะครับคลิปหน้าผมจะมาป้ายยาสินค้าอะไรอีกจะได้ไม่พลาดกันคลิปนี้ก็ไปละสวัสดีครับ